ขอบคุณมากๆครับ ผิดพลาดประการใดน้องลีโอต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้มีความสุขสนุกกันมากหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้รับความสุขกันอย่างทั่วหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆนะครับ ผมพี่ใหญ่ด้วยพี่แขกด้วยนะครับขอบคุณศรสุพรรณโชว์ด้วยนะครับวันนี้
ครับผมยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับ
สนุกมากนะฮะ
ยินดีครับ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผมนะฮะ
นะครับ เราร่วมกันถ่ายรูปนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจัดท่าจัดทางเรียบร้อยแล้วนะครับรับ1 2 3ชูมือสูงๆนะครับพร้อมกับส่งเสียงดังๆกันได้เพราะว่าบางท่านจะเก็บเป็นภาพนิ่งบางท่านก็จะเก็บเป็นภาพวิดีโอนะครับอ่ะ
ครับผม
พร้อมแล้วนะครับ
3 2 1นะครับแล้วก็พูด happy พร้อมกันนะจ๊ะ
3 2 1แล้วก็ happy นะครับผม
3 2 1อีกรอบนะครับผม
อีกสักรอบครับอีกสัก happy หนึ่งครับผม
3 2 1
happy
โอ้โห ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับผม วันนี้สนุกมากๆครับ สนุกหมดสนุกจากน้องลีโอแล้ววันนี้เรายังมีความสนุกต่อนะครับกับศรสุพรรณต่อนะฮะอะไรนะจ๊ะว่าไงฮะ
ครับ
ขอบพระคุณครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพใหญ่ที่ใจดีด้วยคุณประคองปู่เจริญและก็คุณมนทาหรือว่าคุณน้อยนะครับที่นิกุลนะครับเจ้าภาพใหญ่ที่น่ารักและใจดีนะครับพร้อมด้วยครอบครัวและ
ขอบคุณครับ
ของเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านเจ้าภาพเองแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมชมวันนี้3ศิลปินด้วยกันครับขอบคุณนะครับพี่นกพี่หนูนะครับและครอบครัวจากเพชรบุรีนะครับที่มาให้กำลังใจศิลปินด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ครับก็ยังให้เวลาตรงนี้กับน้องได้ทักทายกับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับแม่ๆที่ให้ความอุปการะนะครับ จ้า
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวแม่ๆถ่ายรูปด้านล่างเนาะโอเคนะครับขอบพระคุณมากครับปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่นกพี่หนูพี่หน่อยพี่แกะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ๆทุกท่านครับ ขอเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยช่วงนี้พวกเราทีมงานสอนวันโชว์ส่งท้ายคุณกันด้วยงานเพลงแบบใต้ๆกันสักช่วงหนึ่ง
สี่ผลงานเพลงด้วยกันครับ
จ้าจ้า
อ่ะพร้อมลงไป ก่อนกลับก็โยกกันสักทีหนึ่ง เชิญ
แม่ชอลำไย ฟันใจไร หนุ่มชาวนาลืมสัญญาที่เราได้ว่าไว้ไม่ถึงปีน้องมาที่พี่หนีไกลน้องไปมีคู่ใหม่ตัดเจือใจและไม่มาเยี่ยมเยือน แม่ลีโอครับชูมือหน่อยแล้ว ชัดชัด โอ้แม่